วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เคยไหมคะเวลาป่วยแล้วใจเต้นแรงตึกตักตึกตักตอนเดินเข้าโรงพยาบาล วันนี้คุณแม่ของหนูก็ไปหาคุณหมอวิสัญญีหมอดมยานั่นเอง เพื่อที่จะเตรียมตัวผ่าตัดก่อนที่จะผ่าตัดนะคะ ว่าจะต้องเตรียมตัวยังไง เช่นไรบ้าง คุณหมอท่านก็บอกว่าผลข้างเคียงของดมยาก็คืออ้วก แล้วอาจจะมีการปวดหัว วิงเวียนศีรษะ ก็จะเป็นอย่างนี้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็จะหาย ระหว่างก่อนที่จะได้เจอคุณหมอ เราก็มาวัดความดันก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไง แล้วก็เข้าห้อง เรดิโอโลจีรังสีวิทยาเพื่อตรวจร่างกาย ก็เดินผ่านไปหลายตึกเลยค่ะ ดูระหว่างที่แม่เดินก็ค่อนข้างกังวลนิดนึงนะคะ ก็มันก็ต้องกังวลอยู่แล้วอะเนาะ แต่ก็ไม่มีอะไรที่จะน่ากลัวนะคะ คุณหมอคนไทยเราเก่งอยู่แล้ว การไปหาหมอไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เป็นการดูแลตัวเองให้มีพลังใช้ชีวิตต่อไปค่ะ แฮปปี้เข้าไว้ค่ะ